พี่น้องอันนี้ก็คือจะมาซื้อ ดูดิท่านผู้ชม คัตตัญญาที่แกะออกมามัน พี่น้องนี่ก็คือถั่วคัตตัญญา คัตตัญญาก็คือ อุ้ยดูดิมันหอมหอม หอมหอมอ่ะ
อาจใหญ่
อ่ะขอดูสิใครจะกินหมดก่อนกัน
แล้ว
เอาเลยชิมเลยเจ๊เอาชิมเลย
อะไร โอ้ยสวยเป็นรูปหัวใจด้วยดูดิรักนะจุ๊บจุ๊บ
นะ
เห็นเปล่าเนี่ยมันแล้วก็ the heart of it see that
อ่ะเชียร์
the heart model shirt
อ่ะกินจะสิอร่อยหรือไม่
เนี่ย มัน
โอ้ยอีเจ๊ก็กินทีละครึ่งหน่อยสิ
สวยเนาะตึกเนี้ยว้าวเลยว้าวเลย ภาพนี้สวยเนาะ เป็นภาพเก่า
พี่น้องอันนี้ก็คือจะมาซื้อคัตตัญญานะครับ เขาอบอยู่ในหม้อนี้ดูซิว่ามันอร่อยหรือเปล่า
3,50 €. Dankeschön.
มันอยู่ที่เยอรมันนะฮะ อยากให้นางงามลองชิมดูมันจะอร่อยหรือเปล่า บรรยากาศ
Und 16,50 €. Bitte schön. Schönen Abend.
โอเค
Tschüss.
Yes, merci ดา
Bye.
เดี๋ยวให้นางงามลองชิมดูนะฮะนี่ คำนะคะนางงามนะคะ เทคเลยค่ะ
You have to take.
เอา try ดูสิครับมันจะอร่อยเหมือน ลองกินดูนะครับ It's the same มันจะ same กัตตัญญาวีบาย
Yeah. The same that you pick.
เหมือนกันที่เราไปเก็บนั่นเหรอท่านผู้ชม นะคะ
Maybe you can do it in the air fryer, I don't know. <laughs>
เอา try ดูสิ นี่ค่ะ
Oh, it's gonna be nice.
3 4 12อ่ะ หวานบ่
Mm.
หวานเตี๋ย
Wow.
ไหนมันเป็นยังไง3 4 12 120 บาทนะคะ120 บาท ต่อ8ชิ้นนะฮะ แกะต้องแกะถ้าไม่แกะตรงที่มันเป็นขาวๆออกมันจะ ฝาด
Lekker.
อร่อยเตี๋ย
อร่อย
นางงามบอกว่าอร่อยมากเอา open for me one สิ เดี๋ยวจะลองกินดูว่ามันจะแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะท่านผู้ชม บัก ถั่ว กัตตัญญา นะคะ พี่น้องนี่ก็คือถั่วคัตตัญญา คัตตัญญาก็คือ อุ้ยดูดิมันหอมหอม หอมหอมอ่ะ อุ้ยหวานอ่ะ
Lekker, hè?
มันหวานกว่าที่เราไปเก็บนะ It's more sweet than ดูดิท่านผู้ชม คัตตัญญาที่แกะออกมามันเหลืองมันน่าอร่อยแล้วมันก็กินแล้วมันก็อร่อยนะ ดอกไม้ก็สวยนะข้างล่าง แล้วเราจะกินนะ นี่นะคะนางงามจะให้อีเจ้เป็นหนูลองยานะฉันกินมาแล้วนะคะ
เอาอีกแล้วไอ้เจ้เป็นหนูทดลองยาอีกแล้ว
ล้วงเลยค่ะแซ่บบ่
อ๋อ
ลองแกะดู ลองแกะดู
เออ นี่นะคะ อือฮะ อือฮะอ๋อเขาอบแห้ง
เขาอบแห้งค่ะมันก็เลยน่าแซ่บ
ใช่ไหม เผาเขาเผาเอาเลยนะเนี่ย
ฉันขออันหนึ่ง เขาอบมันมีเครื่องอบอยู่
ใช่ อบเหมือนไอ้เครื่องอบเหมือนของเราเลยจะแซ่บ
แต่มันหลุดออกดีนะ
ร่อนดีมันร่อนดี
กินดูลองกินดู
โอ้งร่อน
อุ้ย
<laughs> ลองอุ้ย
เอานางงามก็ชอบนางงามบอกว่าชอบกินที่เยอรมันนะคะ
อ๋อเหรอ
อยู่ที่โอเลนไม่กินนะคะอยู่ที่เบลเยียมไม่กินนะคะ
ไม่กินนะคะต้องมากินไกลๆนะคะ
มากินที่นี่นี่ <laughs>
ต้องมากินบนยอดเขานะคะยอดภูเขา
ขึ้น เมืองเขาอยู่บนเขาดีเนาะ
โอ้ หนาวจะขาดใจ
คอยดูสิใครจะกินหมดก่อนกัน
นะแล้ว
เอาเลยชิมเลยเจ๊เอาชิมเลย
อะไร โอ้สวยเป็นรูปหัวใจด้วยดูดิรักนะจุ๊บจุ๊บ เห็นเปล่าเนี่ยมันแล้วก็
นะฮะ
The Heart of it สินะ The Heart Model Shirt
เชียส กินจะสิอร่อยแล้วมา
เนี่ย มัน
โอ้ยอีเจ๊ก็กินทีละครึ่งหน่อยสิ อีเจ๊ก็แดกทีเดียวหมดลูกเลย
ไอ้เจ๊อะ สำล้อถูกหวย
อร่อยไหม มันหวานนะ
หอมแล้วก็เหรอ
มันหอมเนาะ
แซ่บมาก
แซ่บหมดแล้วเหรอ เหลืออยู่อันหนึ่งเอาอีกไหม
ไปไปเดี๋ยวเราไปเก็บในป่ามาคั่วกันเนาะ
ไม่เอาใช่ไหม เดี๋ยวฉันกิน เนี่ยฉันคั่ว Mark you want to try
มากันไม่กิน
no ไม่เอา เขาอบใส่หม้อมันก็เลยอร่อยนะทุกคนเนี่ยดูดิ มันหวานหวานอ่ะ จะพาเห็นอะไรแปลกๆก็จะพามาที่จริงเราไปเก็บแต่ว่าลูก when we pick is small เลยนะ ที่เราเก็บมันจะเล็กกว่า อร่อยคุ้มค่าอยู่ ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ วันนี้อยู่ที่เยอรมันนะ มาดามเกโก้ไปไหนเนาะ ก็มีศิลปะสวยๆแปลกๆแล้วก็ตึกสวยๆ